ประเด็นที่ทางพรรคประชาธิปัตย์ โดยเฉพาะคุณเทพไทยเสนพงษ์เนี่ยสสประชาธิปัตย์รวมถึงสมาชิกที่เป็นรองโฆษกออกมากล่าวหาว่ารัฐบาล นางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นรัฐบาลลวงโลกบ้าง รวมถึงเป็นการกล่าวโจมตีนายกิติรัตน์ ณ ระนองว่าง ผมมองว่านี่คือเป็นวาทกรรมทางการเมือง ที่ไม่เกิดประโยชน์อะไรกับประชาชนเลยนะครับแทนจะไปเอาเวลาไปตรวจสอบ ไปลงพื้นที่ แล้วเสนอแนะวิธีการที่แก้ปัญหาประชาชนให้ดีกว่าเหมือนกับสิ่งที่รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ทำในวันนี้คือรัฐบาลพบประชาชนเอาทุนเข้าไปหาประชาชนเอาโครงการนโยบายต่างๆให้ประชาชนรับทราบวันนี้พรรคประชาธิปัตย์น่าจะต้องจัดกิจกรรมที่มีประโยชน์ดีกว่าจัดกิจกรรมเวทีโดยเฉพาะคุณอภิสิทธิ์นะครับหัวหน้าทีมและลูกทีมจัดเวทีเหมือนกันครับแต่เวทีด่า นะครับด่าเรียงตัว แต่ละคนที่ออกมาทั้ง6นโยบายที่ขยายความเนี่ยเป็นนโยบายด่าทั้งนั้นกล่าวหาทั้งนั้นนะครับผมบอกว่าไม่เป็นประโยชน์และผมเชื่อว่ารัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ไม่ใช่รัฐบาลลวงโลกนะครับเป็นรัฐบาลที่บริหารเพื่อคนไทยพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคแกนนำรัฐบาลเนี่ย เราเองนะครับทำตามนโยบายที่ได้หาเสียงไว้ แล้วก็จะยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง รวมถึงยึดประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติวันนี้การบริหารของราชการแผ่นดินเนี่ยจะครบ1ปีมาแล้วและผมเชื่อว่า คงไม่นานนะครับที่รัฐบาลจะมีการแถลงนโยบายซึ่งวันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการสั่งการให้มีการแถลงนโยบายรายกระทรวงโดยวันที่ 26 สิงหาคมวันนี้ก็เริ่มจากกระทรวงการต่างประเทศซึ่งต่อไปจะได้เห็นว่าผลงาน1ปีนั้นของรัฐบาลชุดนี้มีมากกว่าสิ่งที่ ได้แถลงไปแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างต่างกับสิ่งที่2 ปี 8 เดือนกับรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ ที่บริหารการเมืองรายวัน นะครับแล้วก็มีปัญหากับประเทศเพื่อนบ้าน แทบจะรายเดือน จนเกิดปัญหา ที่เราก็เห็นกันอยู่ว่าไม่เคยมีที่คนไทยต้องอพยพก็มีในรัฐบาลนายอภิสิทธิ์แต่ในรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์มีแต่ การค้าการขายการเจรจาการเดินทางไปยังต่างประเทศรวมถึงการที่จะร่วมลงทุนในกิจกรรมต่างๆเพื่อความเจริญของประเทศไทยและเพื่อความเติบโตของอาเซียนรวมทั้งประชาคมโลกนะครับที่เขาเห็นว่าวันนี้ ประเทศไทยในยุคนางสาวยิ่งลักษณ์เข้าสู่ การดำเนินการนโยบายต่างประเทศรวมทั้งเข้าสู่การบริหารประเทศที่เป็นเรื่องที่ดีๆที่นำไปสู่ให้ทำให้ประเทศไทยเนี่ยจะมีความเจริญก้าวหน้านี่คือสิ่งที่ผมก็คงจะมี เรื่องแค่นี้นะครับเพราะวันนี้คงยังไม่มีอะไรมากมายคงเป็นเรื่องของกิจกรรมที่ น่าจะอยู่ที่รัฐบาลพบประชาชนรวมถึงอย่างเรื่องของกระทรวงการต่างประเทศที่ยังมีการแถลงถึงนโยบายใน1ปีที่ทำไปนะครับ ซึ่งทางพรรคเพื่อไทยก็จะ ติดตามประเมินผลการแถลงของแต่ละกระทรวงเพื่อจะนำผลของการแถลงเนี่ย มาไปขยายผลให้ประชาชนรับทราบรวมถึงฟังเสียงสะท้อนจากประชาชนเพื่อนำสะท้อนมายังที่ประชุมพรรค แล้วสะท้อนไปยังฝ่ายบริหารเพื่อจะมีการปรับปรุงให้เกิดประสิทธิภาพต่อไปนะครับในการที่จะบริหารประเทศในปีที่2มีคำถามไหมครับ